สรุปข้อมูลก่อนเปิดตัว Apple iPhone 15 Series จะมีอะไรอัปเกรดขึ้นมาบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Only Up Let's go ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสาวก Apple ทั้งหลายนะครับกับเจ้าตัว Apple iPhone 15 Series นะครับที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนปีนี้นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เห็นข่าวหลุดออกมาบ้างนะครับซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อมูลที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่ามีอะไรอัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงข้อมูลที่คาดการณ์จากสื่อนะครับผมอาจจะไม่ใช่ข้อมูล Official แล้วก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงๆที่มันเปิดตัวนะครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยข่าวลือทีไรมาจริงทุกทีนะครับสำหรับ Apple iPhone นะครับโอเคเริ่มแรกกันที่ Apple iPhone 15 นะครับจะมาพร้อมกันทั้งหมด สี่ รุ่นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะแบ่งเป็น สอง รุ่นนะก็คือรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro นะครับรุ่นธรรมดาก็จะแบ่งออกเป็น สิบห้า นะครับ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมกับ iPhone สิบสี่ นะครับส่วนรุ่น Pro นะครับก็จะเป็น iPhone 15 Pro แล้วก็ สิบห้า Pro Max นะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมก็คือเหมือนเจ้าตัว iPhone สิบสี่ Series นะครับผมเดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวธรรมดาก่อนนะครับอย่าง iPhone 15 กับ iPhone 15 Plus นะครับรอบนี้เนี่ยมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะครับผมการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยรอบนี้จะมีการดีไซน์ให้เป็นสีด้านเหมือนกันกับเจ้าตัวรุ่น Pro นะครับก็จะได้ดู Luxury มากขึ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความหนาของตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีความหนาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนการดีไซน์หน้าจอนะครับรอบนี้เนี่ยจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่นะครับก็คือจะไม่มีรอยบากแบบเดิมแต่จะเป็นรอยบาก Dynamic Islands นะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะประหยัดแบตได้มากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้แบบว่า iPhone ที่มี Dynamic Island นะครับแต่ว่างบไม่พออยากจะได้เป็นรุ่นธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยจอของเขาก็จะเป็น Dynamic Island เหมือนกับรุ่น Pro แล้วก็จะเป็น Dynamic Island เหมือนกันทั้งซีรีส์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าคือมันควรจะแบบว่าไม่ไม่แบ่งแยกชนชั้นขนาดนั้นนะเออคือแบบรุ่น Pro มันดูแบบดู high เกินไปนะครับสำหรับรุ่นธรรมดาก็ดู drop เกินไปนะครับจริงๆก็อาจจะเป็นข่าวดีแล้วซะด้วยซ้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดเข้ามานะครับก็จะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับแต่ก่อนเนี่ยรุ่นธรรมดานะครับเราจะได้ความละเอียดกล้องหลังเพียง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซลทุกเลนส์เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีการอัปเกรดนะครับยกเซตใหม่เลยนะครับก็คือจะใช้กล้องหลังเป็นแบบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนกันกับรุ่น Pro นะครับซึ่งเป็นข้อดีแล้วก็เป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะใช้เป็นรุ่นธรรมดานั่นเองซึ่งจุดนี้นะครับก็ควรน่าจะทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าก็เพิ่งมีนะแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับที่เขาอย่างน้อยเขาก็ให้เรามานั่นเองนะครับก็จะเป็นการยกชิปใหม่หมดเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากนะครับผมในเรื่องของที่ทุกคนอยากจะฟังมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของพอร์ตนะครับพอร์ตเนี่ยแน่นอนนะครับผมปีนี้เป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับทั้ง iPhone 15 และ สิบห้า Plus นะครับแต่ว่าเป็น Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เท่านั้นเองนะครับผมและมีข่าวลือมาด้วยนะครับว่าทาง iPhone เนี่ยเขาจะใช้ จะใส่อะไร <laughs> จะใส่ชิปเซตนะครับที่เป็น made for iPhone นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใช้สายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C แบรนด์อื่นนะครับก็อาจจะไม่ได้ชาร์จเต็มความละเอียดขนาดนั้นนะครับก็บังคับให้เราใช้ Type C ของเขานั่นแหละครับพูดง่ายๆเลยนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนั้นเลยนะครับก็มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับผมแต่ก็เข้าใจได้นะครับผมคือ iPhone ส่วนใหญ่ก็จะกักๆแบบนี้นะครับแต่ก็อย่างน้อยเราก็ได้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว สิบห้า กับ สิบห้า plus นะครับก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่รอบนี้เนี่ยอาจจะได้ความจุสูงสุดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยสำหรับเจ้าตัว สิบห้า plus นะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่แบตอึดที่สุดในเจเนอเรชันนี้เลยนะครับผมก็จะได้ความจุแบตเตอรี่นะครับประมาณนะครับประมาณนะอันนี้ได้แค่เป็นประมาณนะครับผม สี่พัน นะครับเอ่อเก้าร้อย กว่ามิลลิแอมป์นะครับผมอันนี้เป็นแบบว่าความจุโดยประมาณนะครับผม สี่พันเก้าร้อย กว่ามิลลิแอมป์นะครับซึ่งถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับความจุเยอะขนาดนี้ ซึ่งแบตเตอรี่ของ iPhone เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานพอสมควรเลยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากนะสำหรับคนที่อยากจะได้ iPhone ด้วยอยากได้มือถือแบตอื่นๆด้วยนะครับรอบนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมส่วนเรื่องของชิปเซตนะครับตัวนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นตัวเก่าของปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือ Apple เอ สิบหก Bionic นะครับผมคือก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวตัวใหม่นะครับชิปเซตตัวใหม่เนี่ยจะเลือกใช้เฉพาะตัว Pro เท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวธรรมดาเนี่ยจะเลือกใช้เป็นตัวในปีก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว เอ สิบหก Bionic นั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันถือว่าใช้ได้แล้วก็ถือว่าแรงโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับใช้งาน ห้าจี เนี่ยปกตินะครับเบเบมากเลยนะครับผมส่วนเรื่องของ RAM นะครับก็ยังคงให้มาหกกิกเหมือนเดิม Storage เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องของสีนะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้นะประมาณนึงนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับสี iPhone 15 กับ สิบห้า Plus นะครับจะมีคร่าวๆนะครับประมาณนี้ก็คือมีสีดำนะครับมีสีขาวนะครับมีสีเหลืองนะครับมีสีฟ้าและอีกสีหนึ่งจะเป็นสีออกโอโรสนะครับจะเป็นสีแบบชมพูส้มๆหน่อยแบบนี้นะครับผมแล้วก็ texture สีเนี่ยอย่างสีที่หลุดออกมาก็จะเป็นอย่างสีสีฟ้าแบบนี้นะครับเขาจะเลือกใช้แบบสีฟ้าโทนเดียวกันกับพวก iPhone สิบสอง ประมาณนั้นนะครับโทนเนี่ยก็จะย้อนกลับไปในช่วง iPhone สิบสอง ที่แบบสีเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าสีสวยนะครับเพราะว่าเพื่อนผมหลายคนก็ใช้ iPhone สิบสอง เหมือนกันแล้วก็ที่เหตุผลที่เขาเลือก iPhone สิบสอง เพราะว่าสีมันสวยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอชมนะเพราะว่าเรื่องของสีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่สามารถควบคุมได้นะแล้วก็ผมเนี่ยไม่รู้ด้วยว่ามันจะมาแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว iPhone 15 กับ สิบห้า Plus นะครับมาดูรุ่น Pro กันดีกว่านะครับเออรอบนี้นี่เจ๋งมากๆนะครับรุ่น Pro เนี่ยอัปเกรดถือว่าใช้ได้ประมาณนึงเลยนะครับผมเริ่มจากการดีไซน์กันก่อนนะครับ Dynamic Island ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับผมจอเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะครับผมแต่สิ่งที่แปลกไปก็คือในเรื่องของฝาหลังนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยรอบนี้นะครับใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมซึ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับมีความเบามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญแพงขึ้นด้วย คือแพงขึ้นจริงๆนะครับผมแล้วก็เพิ่มความหรูความ luxury โดยความเหลี่ยมเนี่ยอาจจะโดนตัดออกไปนะครับเพราะว่าฝาหลังจะดูโค้งมนรับกับมือของเราได้ดีมากกว่าเดิมนะครับผมก็คือตัดความเหลี่ยมใครชอบความเหลี่ยมๆก็อาจจะเสียดายนะครับนิดนึงเพราะว่าเขาทำเป็นแบบโค้งๆนิดหน่อยแล้วนะครับผมโมดูลกล้องยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ความบงความบางเนี่ยอาจจะบางกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับในรอบนี้นะส่วนเรื่องของจอนะครับก็ยังคงใช้เป็น Super เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับผมก็มันจะเป็น แอล ที พี โอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี อันนี้ชื่อเต็มของเขานะครับผมก็จะเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อย่างที่บอกไปนะครับผมเรื่องของความบางของหน้าจอรอบนี้นะครับ Apple iPhone เขาเคลมเลย อันนี้เขาเคลมกับตัวเองเลยว่าเป็นเจ้าแรกนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเดียวในวงการที่ทำให้ขอบมือถือเนี่ยบางที่สุดนะครับก็คือแทบจะไม่มีขอบนั่นก็คือ หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิเมตรนะครับผมอันนี้ทาง Apple เขาเคลมมาเองเลยนะครับว่าจะบางที่สุดนะครับเท่าที่ในวงการเนี่ยเคยมีมานะครับก็คือแทบจะไม่มีขอบเลยนะครับซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับผมก็อาจจะได้เห็น iPhone หน้าตาแปลกๆ จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกมันก็ถือว่าเป็นข้อดีของเราด้วยนะครับชิปเซ็ตแน่นอนนะครับรอบนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นตัวใหม่นะครับในปีนี้เลยนั่นก็คือ Apple เอ สิบเจ็ด Bionic นะครับถามว่า Apple เอ สิบเจ็ด Bionic เนี่ยมีอะไรพัฒนาขึ้นมาบ้างนะครับจากเดิม เอ สิบหก Bionic เนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น หก core นะครับแล้วก็ จี พี ยู เป็น ห้า core ใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ย ซี พี ยู กับ จี พี ยู เท่ากันเลยก็คือ หก core นะครับและที่สำคัญ เอ สิบเจ็ด Bionic รอบนี้มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตรคุณผู้ชมเออเป็นอะไรที่เล็กลงไปอีก เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยในท้องตลาดนะครับชิปเซ็ตที่เล็กที่สุดก็จะเป็น สี่ นาโนเมตรใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เป็น สาม นาโนเมตรนะครับก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณหนึ่งเลยนะครับเรื่องการจัดการความร้อนเนี่ยก็อีกเรื่องนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะจัดการความร้อนได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ขึ้นชื่อว่า iPhone ก็แอบร้อนอยู่เหมือนกันนะครับโอเค อีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมานะครับปุ่มด้านข้างด้านซ้ายนะครับมันจะเป็นปุ่ม mute นะก็คือเอาไว้แบบว่าปิดเสียงปิดสั่นอะไรแบบนี้จะเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนเป็น Action Button นะครับก็คือจะเป็นปุ่มที่สามารถปรับแต่งได้โดยเราเองนะครับเราอาจจะปรับมันเป็นไฟฉายก็ได้นะครับหรืออาจจะปรับเป็นการปิดการแจ้งเตือนเหมือนเดิมก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรียก Siri หรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเราปรับแต่งเลย อันนี้ผมว่าดีนะครับผมเป็นปุ่มที่สารพัดประโยชน์นะครับอาจจะดีกว่าปุ่ม Mute ที่เคยทำมานะครับผมก็สามารถปรับแต่งได้โดยบางคนเนี่ยอาจจะแบบใช้เป็นทางลัดเอาไว้โทรหาแฟนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากนะครับจริงๆก็มันมันมันน่าจะมีตั้งนานแล้วนะครับ Action Button นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดี อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีเฉพาะในรุ่น Pro หรือเปล่านะครับแต่ว่าในข่าวลือเนี่ยปุ่ม Action Button เนี่ยน่าจะมีเฉพาะในรุ่น Pro เท่านั้นนะครับรุ่นธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็นปุ่ม Mute เหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเค ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ยังคงใช้เหมือนเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะแตกต่างเดิมไม่มากสักเท่าไหร่นะครับในด้านของความจุก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ยอาจจะเบาลงเนื่องจากวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับส่วนเรื่องของสีนะครับรอบนี้ก็จะเป็นสีด้านนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าเป็นจอแบบโค้งๆนิดหนึ่งนะครับสีเนี่ยคาดการณ์ว่า สิบ ห้า Pro นะครับกับ สิบห้า Pro Max เนี่ยน่าจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีดำนะครับ Space Black นะครับสีเทานะครับ Silver Gray นะครับแล้วก็มีสี Dark Blue นะครับส่วนอีกสีหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ใช่สีม่วงนะครับเป็นสีไทเทเนียมนะครับซึ่งสีไทเทเนียมเนี่ยผมมองว่าสวยมากนะครับส่วนตัวผมชอบนะผมรู้สึกว่าเออมันดูแบบว่าเหล็กๆดีนะครับชอบสวยดีนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับมีนักวิเคราะห์หลายเจ้านะครับในสื่อต่างประเทศบอกว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะได้แรมมาเพิ่มจากหกกิกเป็นแปดกิกก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอตอนการเปิดตัวอย่างเป็น Official นะครับความจุเริ่มต้นนะครับไม่มีแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบหกกิกไปเลยนะครับผมก็ราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามความจุนั่นแหละครับแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกไม่มีให้แล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นอะไรที่หลายคนอาจจะเซ็งเหมือนกันนะครับเพราะบางคนไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแต่ผมส่วนตัวผมมองว่าสองห้าหกเนี่ยเริ่มต้นเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ว่าราคาก็ควรจะลดลงไปด้วยนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รอบนี้รุ่น Pro ได้เปรียบกว่ารุ่นธรรมดาก็คือในเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับ ยู เอส บี Type C ของรุ่นธรรมดาเนี่ยมันเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แต่รุ่น Pro นะครับเป็น ยู เอส บี Type C Thunderbolt นะครับเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ Thunderbolt เนี่ยก็จะเร็วกว่าแรงกว่าและที่สำคัญรับกระแสไฟได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ว่ามันดีเฉพาะรุ่น Pro ไงจริงๆอ่ะผมอยากให้เป็น Thunderbolt ทั้งตัว Pro แล้วก็ตัวธรรมดาแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันเขาก็จะขายตัว Pro ได้ซะเมื่อไหร่ล่ะมันก็ต้องให้ตัว Pro ดีกว่านะครับก็จะเป็นภาษีที่ดีกว่านิดหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือชาร์จเร็วเนี่ยเห็นว่ามี plan ที่จะอัปเดตนะครับจากเดิมนะครับชาร์จเร็วเนี่ยได้แค่ยี่สิบห้าวัตต์ใช่ไหมแต่เขานะครับบอกว่ารอบนี้เนี่ยจะมาพร้อมชาร์จเร็วสูงสุดถึงสามสิบแปดวัตต์ นี่สูงแล้วเหรอ <laughs> ก็สามสิบแปดวัตต์นะครับก็สูงสูงสุดสำหรับ Apple iPhone แล้วนะครับในปัจจุบันนะผมมองว่าเอ้ยอย่างน้อยมันก็ดีนะครับที่อัพความเร็วเพิ่มขึ้นมานะครับอ้าลืมพูดไปความจุนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ก็คือความจุสูงสุดเนี่ยแต่ก่อนเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับรอบนี้มาพร้อมกับความจุสองเทราไบต์กันเลยจุกๆนะครับจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเนี่ย <laughs> ก็คือเพิ่มความจุแบบจุใจเลยนะครับผมมาต่อเรื่องพอร์ตกันต่อนะครับก็คือเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยได้แค่ยี่สิบห้าวัตต์รอบนี้สูงสุดได้ถึงสามสิบแปดวัตต์นะครับก็เร็วกว่าเดิมนะแบตเตอรี่มีความจุเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ได้ความจุมากเท่ากับรุ่นอ่าสิบห้า plus นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยรอบนี้จะมาพร้อมกับกล้อง Periscope นะครับที่ซูมแบบ optical นะครับไม่เสียความละเอียดสูงสุดได้หกเท่าเลยนะครับก็จะเป็นข้อดีแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวก iPhone เคยโดนล้อว่าเฮ้ยกล้องซูมไม่สวยกล้องซูมไม่ไกลอะไรแบบนี้รอบนี้มาพร้อมกับซูมไกลแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่หกเท่าเลยนะครับใครที่จะเอาไปดูคอนเสิร์ตก็รอบนี้อาจจะไม่น้อยหน้าแล้วนะครับแต่ว่าการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าไหวหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูล Official ทั้งหมดก็ได้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลแค่บางส่วนที่นำไปใช้จริงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นข้อมูลจากข่าวลือแล้วเป็นข้อมูลจากการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ล้วนๆเลยนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับคาดการณ์ว่า iPhone 15 กับ iPhone 15 Plus เนี่ยน่าจะเปิดราคามาประมาณเดิมๆนะครับก็คือเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน บาทถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับเจ้าตัว สิบห้า กับ สิบห้า Plus นะครับส่วนรุ่น สิบห้า Pro กับ สิบห้า Pro Max เนี่ยคาดว่าอาจจะมีราคาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ สี่พัน บาท แพงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท อันนี้ราคาเริ่มต้นนะครับราวๆประมาณเท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาอาจจะมีราคาที่ปรับเปลี่ยนมากกว่านี้ก็ได้นะครับอย่าลืมผู้ชมนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงข้อมูลที่ออกมาจากข่าวลือกับนักวิเคราะห์ล้วนเลยนะครับใครที่เป็นสาวก iPhone เนี่ยก็ต้องรอต่อไปเพราะว่ากันยานี้มาแน่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีมาแค่ iPhone เท่านั้นนะครับบางที Apple iPad Air หก ก็อาจจะเปิดตัวในงานเดียวกัน ซึ่งมันเปิดตัวในงานเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งตอนเปิดตัวแล้วนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรอดูบริบทด้วยนะครับว่าราคามันจะเป็นไปทางไหนนะครับเพราะว่ายอดขายในปีที่แล้วเนี่ย iPhone ค่อนข้างที่จะตกมานะครับเพราะว่าราคามันสูงด้วยแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยคนหาตังค์กันยากนะครับผมก็จะซื้อมือถือเครื่องหนึ่งก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสรุปรวมข้อมูลก่อนเปิดตัวของ Apple iPhone 15 Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือ Series นี้นะครับแน่นอนก็ทุกคนก็น่าจะชอบกันอยู่แล้วอ่ะแล้วมีข่าวลือนึงนะครับเกือบลืมบอกไปนะครับว่าบางเจ้านะครับบอกว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น iPhone 15 Ultra ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าน่าจะไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับผมก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับผมบางข่าวเนี่ยอาจจะเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างแน่นอนมันเป็นข่าวลือนะครับมันก็ต้องมีทั้งข่าว fake news แล้วก็มีแบบทั้งแบบข่าวจริงด้วยนะครับต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าที่รวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับผมคุณผู้ชมนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก่อนจากกันฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok ฝากไปติดตามทุกช่องทางเลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับพูดมายาวมากเลยนะครับผม Dream แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนและกอย